สวัสดีครับ ผมช่างนัทนะครับจาก Nippon Office Automation นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีแก้กระดาษติดบน feeder นะครับ กระดาษติดบน feeder นะครับยี่ห้อ SHARP มันจะขึ้นเตือนในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เรากดโอเคได้เลย แล้วมันจะบอกว่ามีลูกศรชี้ว่าติดอยู่ตรงไหนนะครับ กรณีติดบน feeder แบบนี้นะครับ ให้เราเปิด feeder ขึ้นมา เราจะเจอกระดาษติดที่เราอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราเปิดตรงนี้ได้เลย ปุ๊บเปิดขึ้นมาเราเจอกระดาษติดนี้แล้วก็เปิดฟัง feeder ขึ้นนะครับสัญลักษณ์สีเขียวคือสัญลักษณ์แก้ไขของยี่ห้อ SHARP นะครับรบกวนให้ลูกค้าหมุนสีเขียวตรงนี้ กระดาษมันจะเคลื่อนตัวออกนะครับ ตรงนี้นะฮะกระดาษเราหมุนสีเขียวปุ๊บกระดาษมันจะค่อยๆ เคลื่อนตัวออกไปจากทางด้านนี้นะครับ เราหมุน ออกไปได้เลยจนกว่ากระดาษจะ หลุดออกจากทาง ด้านนี้ของ feeder นะครับ แล้วเราก็หยิบกระดาษออกได้เลย ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเราปิด ฝาลงมานะครับ แล้วก็ปิดตัวนี้ต่อลงไปได้เลย เสร็จแล้วตัวนี้ job มันจะค้างอยู่นะครับทำให้เราทำการลบ job ตัวนี้ค้างออกก่อนนะ ที่เราจะต้องลบ job ตัวนี้ค้างออกjob ที่ค้างออกนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวคนอื่นมาใช้งานมันจะใช้งานต่อไม่ได้นะครับ กด job status ตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วมันจะมี job ที่เราทำติดไว้ตรงนี้นะฮะเลือก stop and delete เสร็จแล้วกด yes ได้เลย ถ้าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เรานำกระดาษออกเรียบร้อยเครื่องใช้งานได้ตามปกติครับผม